Welcome to Coin to Moon Podcast Podcast ดีๆที่จะพาทุกคนไปมูน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Coin to Moon ช่องที่จะนำสาระความรู้นะคะ เกี่ยวกับ cryptocurrency DeFi และโลกเทคโนโลยีมาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องมูนก็จะเอาเรื่องเกี่ยวกับ Smart Contract หรือว่าสัญญาอัจฉริยะเนี่ย มาอธิบายให้กับเพื่อนๆฟัง ว่าสัญญาอัจฉริยะนั้นคืออะไรนะคะ แล้วถูกเก็บไว้ในรูปแบบไหน สามารถบันทึกข้อมูลอะไรได้บ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ Smart Contract นะคะ หรือสัญญาอัจฉริยะ คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก ซึ่งถูกเก็บไว้ในรูปแบบของบล็อกเชนนะคะ สัญญาอัจฉริยะนี้สามารถบันทึกข้อมูล ข้อตกลงสัญญา และสามารถยืนยันตัวเองได้ สามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองเมื่อเงื่อนไขที่ถูกเขียนเนี่ยมีครบถ้วน และกระจายสำเนาไปให้คนในระบบได้ตรวจสอบกันเองโดยที่ไม่ต้องมีตัวกลาง ซึ่งข้อดีที่สุดของ Smart Contract นะคะ ก็คือการที่ไม่มีใครโกงได้ เพราะหากต้องการแก้ไขสัญญาเนี่ย จะต้องตามแก้ไขทุกสำเนาที่ถูกกระจายไปก่อนหน้านั้นนั่นเองค่ะ การทำงานของ Smart Contract นะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ข้อใหญ่ๆ ดังนี้ ข้อ หนึ่ง การสร้างข้อตกลง เป็นข้อตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย และจะถูกแปลงเป็นรหัสคอมพิวเตอร์ จากนั้นการทำธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นจะถูกบันทึกโดยอัตโนมัติ ซึ่ง Smart Contract แต่ละอันจะมีหมายเลขที่อยู่เป็นของตัวเอง และเมื่อถูกบันทึกลงในบล็อกเชนของ Ethereum ซึ่งคนที่มีเลขที่อยู่ของ Smart Contract จะสามารถเข้าถึงได้นั่นเอง ข้อที่สองนะคะ Triggering Events เมื่อมีเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่ถูกระบุไว้ในเงื่อนไขสัญญาที่เกิดขึ้นมาอย่างเช่น ผู้ซื้อสินค้าหรือผู้เช่าต้องจ่ายเงินเข้ามาครบตามจำนวนแล้ว ตัว Smart Contract ก็จะพิจารณาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปตามที่ได้ตกลงกันไว้หรือไม่ และตัว Smart Contract นะคะ ก็ต้องระบุจุดประสงค์และวันหมดอายุของสัญญา เพื่อให้ตัว Smart Contract สามารถทำงานต่อได้ด้วยตัวเอง โดยพิจารณาจากข้อตกลงที่ถูกแปลงเป็นรหัส ซึ่งรหัสเหล่านี้นะคะ จะระบุขั้นตอนต่างๆ โดย Smart Contract ก็จะทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่าทั้งผู้ซื้อและผู้ขายจะยุติสัญญาค่ะ ข้อที่สามนะคะ การยุติข้อตกลง เมื่อ Smart Contract ถูกสร้างมาแล้ว ผู้ซื้อและผู้ขายจำเป็นที่จะต้องดำเนินการให้บรรลุจุดประสงค์ หรือเหตุการณ์ต่างๆ ตามที่ได้ตกลงไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ แต่ถ้าหากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำตามที่ระบุไว้ในสัญญาภายในระยะเวลาตามที่ตกลง บล็อกเชนก็จะคืนเงินไปให้อีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ประโยชน์ของ Smart Contract นะคะ การใช้ Smart Contract เนี่ยสามารถตัดตัวกลางและลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นระหว่างการทำธุรกรรมออกไปได้ เหมือนกับที่ตู้กดของอัตโนมัตินะคะ ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนมายืนเฝ้าขาย ซึ่งทำให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลาลงไปได้นั่นเอง นอกจากนี้นะคะ การที่ Smart Contract เป็นโปรแกรมที่รันอยู่บนบล็อกเชนเนี่ยทำให้มีความน่าเชื่อถือ ตรวจสอบย้อนหลังได้ และมีความปลอดภัยค่ะ ตัวอย่างของ Smart Contract นะคะ เช่น การระดมทุนผ่านเว็บไซต์ประเภท Kickstarter ต่างๆ เจ้า Kickstarter เนี่ยเป็นหนึ่งในเว็บไซต์ที่ให้บริการแพลตฟอร์มแบบ crowdfunding หรือว่าการระดมทุนสาธารณะนั่นเองค่ะ นักลงทุนเนี่ยจะต้องมีความเชื่อมั่นว่าเว็บไซต์นั้นเนี่ยจะไม่มีการยักยอกเงิน แต่ถ้าใช้ Smart Contract นักลงทุนก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าระดมทุนไปถึงไหนแล้ว เจ้าของโปรเจกต์เป็นใคร เมื่อระดมทุนได้ถึงยอดที่กำหนดเงินลงทุนเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกโอนไปยังเจ้าของโปรเจกต์โดยอัตโนมัติ หรือถ้าหากการระดมทุนได้ไม่ถึงยอด เงินทุนก็จะถูกส่งกลับไปยังนักลงทุนตามยอดที่ใส่เข้ามา โดยทุกขั้นตอนนี้ค่ะจะเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติภายใต้เงื่อนไขของ Smart Contract นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับความรู้กับสาระของ Smart Contract ที่น้องมูลนำมาเล่าให้ฟังกันวันนี้ ใครถูกใจนะคะ หรือว่าชื่นชอบพอดแคสต์ของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมูลและทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย